หก สัญญาณอันตรายเตือนเสี่ยงโรคไต มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ ข้อแรก ปัสสาวะขัด ข้อสอง ปัสสาวะสีเข้มแบบน้ำล้างเนื้อ ข้อสาม ปัสสาวะบ่อย ข้อสี่ บวมหน้า บวมเท้า ข้อห้า ปวดหลัง ปวดเอว ข้อหก ความดันโลหิตสูง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีสัญญาณอันตรายบอกโรคไตอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กล่าวมาแล้ว ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยหาความผิดปกติค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราเป็นโรคไตและทิ้งไว้นานโดยไม่ได้ทำอะไร ก็อาจจะทำให้เกิดโรคไตเรื้อรังได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมพยาบาลโรคไต และขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ